เอาสักใกล้เลย รอ รอก่อน อย่าลืมติดไว้เลยให้เจ้าของรถด้วยนะ นะครับ ฝากกดไม่เอาพูดไม่ได้พูดไม่ได้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนไอ้นี่ ไม่มีที่ปัดน้ำฝนด้วยยังไง ทำได้งาน พร้อมอ่ะพร้อมอันนี้วอร์มเครื่องก่อนวอร์มเครื่องก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ฝนโปรยปลายขนาดนี้ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงและนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านนะฮะ คลิปนี้ก็อยากจะฝากไปถึงบิ๊กไบเหมียวด้วยนะฮะ ดูไว้ครับ ฝากถึงบิ๊กด้วยนะฮะ จากบางบู <laughs> คราวที่แล้ว เป็นดีเซนตินะครับเขาก็ เชือดเฉือนกันไปในรุ่นแลนเซลก็เช่นกันฮะ เชือดเฉือนกันไปครับบางบูก็เป็นแชมป์อยู่ตอนนี้ แต่วันนี้เนี่ยเป็นยางแลนเซลตัวใหม่นะ อาร์ เค ศูนย์ ชมชมให้ดูก่อน นี่ โร อาร์ เค ศูนย์ ลายอย่างจ้าบครับ และรับประกันได้เรื่องความเหนียวหนึบในสนามก็ถือว่าโอเค วันนี้ กลางฝนโปรยปลายขนาดนี้ ไม่สามารถที่จะออกไปซื้อซัดได้ต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะ แต่เราก็จะ จัดเต็ม ไหนๆมาทั้งทีต้องจัดเต็ม นะ เฮ้ยใครก็ได้แท็กไปหาไอ้บิ๊กไบเหมียวที <laughs> เออ บอกบอกที่แล้วปิดเพลงนะ อ่าเดี๋ยวเสียงมันเข้า นี่บังบู รถหลังออกรถหลังรถหลังออก โอ้ยเป็นไงธรรมดาไหนเราต้องเบิร์ถอยหลัง เออดูบ่อยรถรถหลังออกก่อน เป็นไงเหนียวยัง ฝนโปรยปลายขนาดนี้ บอยบอกไอ้บอกโบกโบกรถเข้ามาก่อนก็ได้อ่ะบอกให้เข้ามาก่อน ลูกค้าหนีเลย <laughs> เนื้อยางเป็นไงบ้างเนื้อยางเป็นไงฉ่ำไหม อย่างว่าฉ่ำอยู่ โอ้โหเนี่ยครับ สุดยอดจริงๆฮะ แม่ ฉ่ำไหม อาร์ เค Zero ครับ แลนเซลฮะ เดี๋ยวถอยก่อนเดี๋ยวถอยก่อนเดี๋ยวถอยก่อน เวลาออกตัวแบบฝนเปียกๆทรงจะเป็นยังไงรถแข่งเดี๋ยวผมทำให้ดู รถเขาจะออกป่ะทางนู้นอะถามมาเลย ชอบจริงแล้วบูออโต้สวิตเนี่ยร้านก็มีหกสิบฟุตอะ เดี๋ยวรอพี่เข้าไปก่อน เขามีหกสิบฟุตเขามีหกสิบฟุตด้วย อุ้ย แม่งยังอยู่อ่ะคิดดูดิ ตรงไหนล่ะตรงอ่ะ ตรงนะเหนียวนะดูดดูดนะดูดนะน้ำเล่นไหม ติดไว้เลยได้บางบูดิ ยังเอาอ่ะแม่งดูดอ่ะแม่งดูดอ่ะ บิ๊ก มึงเห็นรถบางบูเปล่า มึงเห็นรถบางบูยังบิ๊ก นี่ขนาดน้ำนะมึง เห็นฝนเปียกๆเขายังดูดขนาดนี้บิ๊ก เข้าใจเปล่า บิ๊กไว้เหมียวฝากถึงบิ๊กไว้เหมียวด้วย นี่รถบางบูเว้ยเอาเปล่า มึงดูก่อน อาร์ เค Zero มาใหม่เขาเบิกยางใหม่มา อาร์ เค Zero เนี่ย เออมึงรู้จักเปล่า ใครก็ได้ไปแท็กไอ้บิ๊กดูทีดิ นี่ขนาดฝนตกตกพื้นเปียกๆแม่งแบบเกาะขนาดนี้
ใช่
สวัสดีครับบางบัวสวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดี
สวัสดีครับพี่เอก
นี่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 
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยบิ๊กมึงไหวเปล่า เอาเปล่าถามจริงโอ้พร้อมอยู่แล้วบ้านฉางก็อยากมา
<laughs> รู้รู้มืออยู่ครับพี่
<laughs> นะนะครับบางบูเรารู้จักผมมารู้จักบางบูดีแล้วบางทีน้องๆรุ่นใหม่ยังไม่รู้บางบูแนะนำตัวเองกับเพื่อนทางบ้านหน่อยฮะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมบัวโต้พัทยานะครับ
อยู่ตรง
ร้านอยู่ตรงข้ามกับนากาตะเลยนะครับ
เฮ้ยโอ้โหบอกนากาตาเขารู้กันเลยเมื่อก่อนมันจะเป็นหลังปั๊มเอสโซตอนนี้แม่งเปลี่ยนเป็นปั๊มไอ้นี่ไปแล้ว
ใช่ครับ ปั๊มเป็นบางจากแล้วครับ
บางจากแล้วนากาตะสักกะโหย
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> นะเฮ้ยแต่ผมชอบมากเลยนะผมสะใจมากเลยเว้ยเมื่อกี้เห็นป่ะเห็นป่ะดูดป่ะ
ใช่ครับยาง
อาร์ เค Zero นะ
ขนาดดอกเต็มๆนะครับเนี่ย
เออแต่ตอนแต่ก่อนเขาใช้ไอ้แลนเซลตัวไหนเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เค ศูนย์ศูนย์แปดครับ
อาร์เคศูนย์แปด
ใช่ครับ
วันนั้นวิ่งเท่าไหร่
เวลาวิ่งไว้อยู่เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่งที่พนม
ใช่ครับเป็นเวลาแบบ อาร์ อาร์ ที ครับ
อาทีและและถ้าเกิดว่าที่บ้านฉางวิ่งเท่าไหร่
บ้านฉางวิ่งอยู่ประมาณเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองประมาณนะครับพี่
เจ็ดหนึ่งสองเอ้ยไหวเปล่ามิก <laughs>
<laughs> ไหวแล้วครับพี่
เฮ้ยแล้ว อาร์ เค นี่เป็นไงเมื่อกี้ดูดดีไหม
ดูดีครับพี่
เมื่อกี้
ดูแล้วพัฒนามาดอกสวยครับพี่
ดอกสวยด้วยนี่นะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ยังสวยแล้วดอกลึกด้วย
ใช่ลึกรีดน้ำ
เมื่อนี่คือเราเมื่อกี้ผม
ได้
burn นะแล้วผมก็วิ่งกลางฝนแล้วถามว่า burn เมื่อกี้มีผลไหมมันไม่มีหรอก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเปียก
ใช่
มันยังไม่ทันร้อนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็คือเหมือนยางดิบๆกับพื้นน่ะลื่นๆอยู่แล้วอะ
ใช่
แม่งออกแบบปุ๊บปุ๊บเลยนะเว้ย
ใช่
เฮ้ย
ดูดพื้นเลยครับ
เอาได้นะนี่ไซส์อะไรอะสองหกห้าสี่สิบสิบแปด
ใช่ครับอันนี้ใส่แล้วไม่ยืดแน่นอนครับ
ไซส์อวบ
ใช่ครับอวบ
นะ นี่ขนาดล้อล้นนะนี่ นะฮะไซส์อวบอยู่ฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ยอย่างแจ๋วอะครับท่านผู้ชม
อย่างดีมีคุณภาพเลยครับ
ได้ up step อะไรมั่งไหมคันนี้รถ
อันนี้ก็มีมีสเต็ปพวกเทอร์โบอะไรประมาณ <laughs> ก็มีพวกเทอร์โบอะไรเงี้ยครับ
ทางนี้ทางนี้ อ๋อทำใหม่เหรอ
ใช่ครับก็มีไล่ข้างไล่อะไรไปเพิ่มเติมนิดหน่อยครับพี่
มีเครื่องได้ยกลงมามั่งปะ
ยังไม่ได้ยกเลยครับพี่
โอ้โหโคตรทำไมมันอึดจังวะ
ยาวๆ อืดครับพี่
หลายปีมากคันนี้ไม่ต้องกางหรอกร่มมึงจะกางทำไม ไม่โดนฝน
<laughs> ใช่ครับก็ลองไล่หาในในเวทของข้อเดิมลูกเดิมดูพี่
เหรอ
ว่ามันจะไปได้ขนาดไหน
นี่ข้อเดิมลูกเดิมนี่คือสองพันห้าป่ะ
สองพันห้าครับ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับตั้งแต่แรก นี่ครับ
อ๋อก็มีแค่เราเริ่ม ทำเทอร์โบใหม่เฉย
ใช่ครับมีเทอร์โบ
แต่เครื่องก็คือยังถึกเถิกเหมือนเดิม
ใช่ครับเหมือนเดิมนะครับพี่
โอ้ย boost อยู่เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้
อันนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบบวก
อ๋อบูทเจ็ดสิบอยู่แล้วนะฮะส่วนเครื่องนี่ก็อย่างที่บอกฮะทำมากี่ปีละ
สี่ปีแล้วครับพี่
สี่ปีไม่เคยยกออกไม่เคยพัง
ไม่ยก ไม่เคยพัง
แล้วแม่งก็วิ่งเวลาคงที่มากๆดีมากๆแล้วคราวนี้ก็ไปไล่พวกช่วงล่างได้ยางเอา
ใช่ครับ ใช่ครับเราหาทรง
แล้วรอบนี้ท่านผู้ชมครับถ้าในงานดีนติแรนเซลเนี่ย สามารถใช้ยางดีนติได้แล้วก็ในรุ่นของดีนตินะฮะนั้นในยางแลนเซลก็รุ่นของแลนเซล
ครับ
คราวนี้แลนเซลเปิดกว้างขึ้นคุณจะใช้ อาร์ เค ศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดเมื่อกี้ก็ได้
ครับ
หรือจะเป็น
อาร์เคศูนย์ศูนย์แปด
ตัวนี้อาร์ เค ศูนย์ศูนย์แปด ก็ได้เพราะบางบูก็เป็นร้านล้อร้านยางอยู่แล้วเขามี
ใช่ครับมาได้เลยครับ
เนี่ย อาร์ เค ศูนย์ศูนย์แปด
ใช่ครับ
หรือจะเป็นดีนติเอ่อ T-Rex
ใช่ทีเล็กก็ดีครับ
ก็ได้ นู่นแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะมาดูอีกทีนี่ อาร์ เค ศูนย์ เนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ครับตัวนี้
โอ้ยตัวนี้ผมถูกใจมากเลยว่ะ
ถูกใจมากครับ
เนอะต้องเอาแล้วนะ
ใช่ แล้วหมดชุดนี้เดี๋ยวต้องจัดแล้วครับพี่
นี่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 ดูดอกยางนี่นะ เออสวยสวยสวย โดนเลยครับตัวนี้
โดนโดนครับ
และ โดนนี่คิดว่าบิ๊กไบค์เหมียวโดนไหม
ก็ สุดฝีมือครับพี่
โดนโดน <laughs> บิ๊กบิ๊กบอกผมพร้อมเพราะว่าอ่าเอ้ยอย่าลืมนะบ้านฉางนะบิ๊กนะต้องเอาแล้วเดี๋ยวเปิดปอก่อนเดี๋ยวรอหมดหน้าฝนก่อนเพราะว่าจัดตอนนี้ไปก็วิ่งเนี่ยอย่างเดี๋ยวไปเจอฝน
ครับ ใช่ครับ
ไม่สนุก
ใช่ครับ
นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาพาเยี่ยมชมร้านใหม่ก่อน
ครับ
จะเรียกว่าร้านใหม่ได้ไหมก็ดูดิทำพื้นใหม่หมดเลย
ใช่ครับทำปรับปรุงใหม่ครับพี่ให้
โอ้แล้วใหญ่โตยาวถึงนู่นดูดิ
ใช่ครับให้
เห็นไหมฮะ
ให้ท่านผู้ชม
โอ
ให้ลูก้ค้าได้สะดวกสบายครับ
ย รถที่นี่ส่วนใหญ่เข้ามาทำเป็นรถอะไรฮะ
ก็จะเป็นพวกรถทั่วไปพวกรถ เอส ยู วี
อ่า
รถ กระบะทั่วไปรถเก๋งอะไรครับทำหมดเลยครับ
เห็นมีทำ เอส ยู วี ด้วยไอ้
ใช่ครับ
พี พี วี เนี่ยอะ
ใช่ครับ
Legender เนี่ยอะ อันนี้ทำที่นี่เหรอ
ใช่ครับทำที่นี่ทั้งหมดครับ
อะไรบ้างไหนอธิบายผมฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ตั้งแต่
ล้อยาง
ใช่ครับล้อยางก็จะเป็นล้อของ
เบิกเหรอ
เลครับล้อแท้
โอ
เบิก้
นี่ครับ
ใช่ครับล้อแท้เบรก
Made in Japan เลยนะนี่ Japan จริงๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Made in Japan ไม่ใช่ Made in นะ
ครับอันนี้ของแท้
บางทีไปเจอแบบ Made in ก็มี
ใช่ครับ
นะฮะนี่คือล้อแท้จริงๆของแท้ต้องแบบนี้
แท้คือแท้ มีล้อมีโช้คอันนี้เป็นช่วงล่างของ Profender ครับ
อ๋อนี่เฮ้ยแล้วปีกนกด้วยเหรอ
ใช่ ปีกนกด้วยครับทั้งชุดเลยครับ
อืมจัดไปเท่าไหร่เนี่ยชุดนี้
ชุดนี้อยู่ประมาณแสนกว่าบาทครับพี่
แสนกว่าบาทเนี่ยอ๋อนี่โช้คตัวนี้กำลังฮิตเลยโช้คสีแดงเนี่ย
ก็คือ ใช่ครับครบเลยครับพี่
อ่าเบรกอีก
ใช่ครับเบรก
โอ
อันนี้ก็เป็นตัว
้
สิบแปด แซด ครับ
แล้วทำที่นี่หมดเลย
ทำที่นี่หมดเลยครับ
หน้าหลัง
ใช่ครับ
ครบเลย
ใช่
และ นอกเหนือช่วงล่างแล้วคือ
ก็จะมีเครื่องยนต์ครับ
เครื่องยนต์
ใช่ครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นสเต็ปพวกไล่ข้างครับ
อ่ะ
ก็จะมีปั๊มเทอร์โบหัวฉีดครับ
เทอร์โบเปลี่ยนเหรอ
แล้วก็รี ใช่ครับอันนี้เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนมิติเดิมหรือยังไง
มิติเดิมครับ
ดูเพราะว่าผมเห็น นี่ฮะ
ใช่ใช้งานได้ปกติ
งงๆหน่อยฮะว่าทำไมมันถึงม้วนอย่างเงี้ยล่ะบังบู
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็คือแบบให้อากาศมัน flow ครับเข้าเข้าได้ดี
อ่าเพราะเทอร์โบมันอยู่ปากมันอยู่นี่
ใช่ครับ
จะขึ้นแบบสั้นๆเอามันก็ไปเก้าสิบ
มันก็ไม่มันก็จะหักเกินไปครับ ใช่ครับอันนี้ก็จะ flow กว่าครับไหลดีกว่า
อ๋อ ก็เลยเอ้ยทำให้มันอย่างนี้ดีกว่ามันไม่สะดุดอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยสวยนะเป็นไทเท
ใช่ครับ
ไทเทหมดเลย
ไทเทหมดเลย
เออเขาเรียกว่าซุ่มซุ่มเก็บแบบเงียบๆสวยๆนะฮะตรงนี้จัดไปก็แสนกว่าบาท
ใช่ครับ อ่าแล้วก็จะมีพวกอินเตอร์แล้วก็
เอาอินเตอร์ทำด้วยเหรอที่นี่
ใช่ครับ อันนี้อินเตอร์ทำมาแล้วแล้วก็จะมี oil cooler oil เกียร์ครับ
ออยเกียร์บางบูจัดเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อร้านนี้ทำหมดเลยเหรอเนี่ย
ทำหมดเลยครับพี่
บ้าเราก็ไม่เข้าใจนึกว่าแบบทำล้อทำยางอย่างเดียว
ใช่ครับถ้าพวก oil เกียร์เนี่ยผมแนะนำให้ลูกค้าส่วนใหญ่อะ แนะนำให้ทำครับเพราะว่า
เพราะอะไร
เพราะว่า oil เกียร์ของเดิมมันมันจะอยู่อยู่ในหม้อน้ำครับ
oil เกียร์ก็คือใช้น้ำหม้อน้ำ
ใช่ครับเป็นตัวหล่อระบายความร้อนให้ให้เกียร์
อ่า
ให้น้ำมันเกียร์ท่านี้ ในหม้อน้ำอ่ะความร้อนมันก็มีสะสมอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แล้วเจอความร้อนของน้ำมันเกียร์เข้าไปอีก ท่านี้ก็จะยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่เลย
งั้นแสดงว่า oil เกียร์ของบางบูบอกเนี่ยถามหน่อยว่ามันเป็น oil เกียร์อากาศหรือว่าเป็น oil เกียร์
เป็นเป็น
น้ำ
oil เกียร์อากาศครับ
อ๋อเป็นก็เหมือนอินเตอร์แต่แยกออกมาแล้วมันไปอยู่ตรงไหนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อยู่ด้านท้ายของอินเตอร์ครับ
ด้านในหรือด้านนอก
ด้านในครับ นะฮะเป็นเป็นแผง
กูก็อยากเห็นอ๋อ
เล็กๆหน่อย ใช่ครับ
ไม่เห็นหรอกกล้องไม่เห็นหรอก
ตัวนี้ ใช่ครับอันนี้ก็คือว่าจะดีกว่าก็เป็นอินเตอร์น้ำก็คือว่าถ้าเกิดมีอาการรั่วซึมอะไรเงี้ย
เห็น
ใช่ครับแล้วมันจะ mix กับน้ำระบบระบายความร้อนของน้ำหล่อเย็น
อ๋อถ้ามันรั่วถ้าของเดิมมันรั่วมันจะไม่รู้
ใช่ครับไม่รู้แต่นี่รั่ว
อ๋อเพราะมันไปไปรวมอยู่กับน้ำ
ใช่ครับ
เออแต่
อันนี้แนะนำให้
ก็เลยเปลี่ยนเป็น oil เกียร์
ใช่ครับ
แยกแต่จริงๆแล้วเนี่ย oil เกียร์แยกก็น่าจะนี่เปล่าวะ ไม่รู้ว่ะมองไม่เห็นเว้ยแต่มันอยู่ข้างในอ่ะ
อยู่ข้างในครับ อ๋ออยู่ข้างใน ใช่ครับอันนี้แนะนำให้ทำ
เออ มันระบายความร้อนได้ดี
ได้ดีครับ
ถือว่าแยกออกมาแล้ว
ใช่ทำให้น้ำมันเกียร์ยืดอายุการใช้งานได้ดีกว่าเดิมครับ
และอย่างนึงมันมันน่าจะใหญ่กว่าอินเตอร์ไอ oil เดิม
ใช่ครับ oil เดิมเป็นหลอดเล็กๆครับพี่ ใช่มัน
อ๋อ ก็อารมณ์เหมือนอินเตอร์กับหม้อน้ำ
พอเรา ใช่ครับพอเราใส่ไปแล้วเราเห็นความเห็นได้ชัดเลยครับถึงอุณหภูมิที่ลดลง
อ๋ออุณหภูมิเกียร์ลดลง
ใช่ครับ
เพราะรถบางรุ่นเนี่ยเขาจะมีบอกอุณหภูมิเกียร์
ใช่ครับ
อย่างของผมเนี่ยเป็น Raptor มันก็จะมีบอกอุณหภูมิเกียร์ด้วยนะฮะบางทีก็ร้อยกว่าเออน่าใส่เหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับอันนี้ดีพี่เพราะว่าทำให้ยืดอายุการใช้งานของน้ำมันเกียร์ได้อีกครับ สมมติเราน้ำมันเกียร์ของเดิมอยู่ประมาณเก้าสิบร้อยเงี้ย
อ๋อ
ลดลงมาสิบถึงยี่สิบองศาครับพี่
เอาแล้วอย่างเงี้ย พูดถึงถ้าเกิด ใส่ oil แล้ว
ครับ
น้ำมันเกียร์ปกติใส่สมมติว่าเจ็ดลิตร
ครับ
มันจะต้องเกิน
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะมันต้องไปอยู่ใน
ใช่
oil ด้วย
ใช่ครับอยู่ใน oil แล้วก็อยู่ในพวกลูก torque ระบบเกียร์อะไรต่างๆใช่ครับ
อ๋อนะครับเออเป็นเรื่องที่ดีนะอันนี้คือ oil เกียร์ติดตั้งเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับอันนี้เนี่ย ก็อยู่ประมาณสี่พัน สี่พันห้าครับ
สี่พันห้า
ใช่ครับรวมพวกท่อยางเข็มขัดสแตนเลสอะไรครบหมด
ดานไหมเวลาติดตั้ง
ประมาณสองชั่วโมงครับ
ต้องเจาะต้องอะไรไหม
ไม่มีเจาะครับพี่ก็ใช้ของเดิมเลย
อ๋อมันตรงเลยแค่ไม่ต้องผ่านน้ำ
ใช่ครับตรงครับ ใช่ครับ
เคยไหมไม่ผ่านน้ำไม่แสบคอ <laughs> สำลักอ่ะ
โอเคครับแล้วก็ดูครับมี step พวก
อ่ะนี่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 อย่างงี้
รถกระบะใช่ รถบ้านหลังถนนครับ
รถบ้านหลังถนน
ใช่ครับ อันนี้ผมก็จะเซตไปทั้งหมดก็คือแบบ
เฮ้ยสวยอ่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ย clean นะเพราะว่าของมันบูบางบูก็นิยมแบบ
ใช่ครับ
clean clean อยู่แล้วเออนี่รถบ้านหลังถนนใช้งานจริง
clean clean ใช่ครับ clean clean ใช่ครับ
แล้วแล้วอย่างนั้นมันดูดทันเหรอ ใส่กองอ่ะ
ใช่ครับก็กันพวกเศษอะไรเงี้ยใช้งานส่งลูก
แต่ก็ได้อยู่นะ
ซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยใช่ครับ
ดูดได้อยู่แต่ถ้า boost เยอะๆก็อันนี้ boost เท่าไหร่ไม่รู้
อันนี้อยู่ประมาณห้าสิบครับ
โอ้ห้าสิบพอได้อยู่ไหม
ใช่ครับ
บี้ไหม
ไม่บีครับไม่บีใช่ครับ
ไม่บี้นะ เออดู clean clean อันนี้ชุดนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ ชุดนี้หมดไปประมาณเก้าหมื่นกว่าบาท
เก้าหมื่นมีอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีพวกอินเตอร์ แล้วก็พวกเทอร์โบ หม้อน้ำ เก็บสายไฟ แล้วก็พวก
อ๋อ
ชุดชุดหัวฉีดไล่ข้างอะไรเงี้ยครับพี่
เมื่อกี้ไว้ฝากถึง Fortuner หน่อย
ครับ
ทำมาขนาดนี้ไม่เปลี่ยนหม้อน้ำ
อ๋อพอดีเจ้าของเขาบอกว่าขอมิติเดิมไปก่อนอะไรเงี้ยครับ
โอ้แต่หม้อน้ำสำคัญนะ
ใช่สำคัญ
สำคัญเลยนะครับพี่
แต่ต้องจัดละ
เพราะว่าถ้าพี่ทำขนาดนี้แล้วอ่ะแล้วอันนี้เทอร์โบไม่เดิม
ใช่ครับ
บูทก็ไม่เดิม ออยเกียร์พี่ก็เปลี่ยน
ใช่
มันซิ่งอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยระบายความร้อนของเดิมผมว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำนะ
ได้แต่ต้องแน่น
อันนี้สำคัญกว่านะ
ครับ ฝากถึงเจ้าของรถด้วยครับต้องจัดละ
เออฝากถึงเจ้าของรถด้วยฮะอันนี้จากที่ผมมามองแล้วนะ
ครับ
ตัวเนี้ยควรควรเปลี่ยนแต่ถ้าพี่อยากได้มิติเดิม
ใช่ครับ ใช่
หรือว่าให้มันดูแบบเก็บซ่อน
ครับ
ก็ควรจะต้องทำอะไรให้มันเป็นสีดำ
อ่าสีดำ
เอาด้วยโค้ดสีดำไป
ได้งั้นต้องจัดนะครับ
เออหรือไม่ก็ไดร์น่าจะเป็นไดร์สีดำเพื่อที่จะให้มันไม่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 สะดุดตาแต่ผมเชื่อได้ว่าถ้าพี่โมมาขนาดเนี้ย
ครับ
ควรจะเปลี่ยน
ใช่ครับ
อันนั้นเป็นพัดลมเดิมป่ะหรือว่า
พัดลมเดิมครับพี่
อุ้ยไม่ใช่พัดลมไฟฟ้าเหรอ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ยพี่มาขนาดนี้แล้ว
ใช่
พี่ทำไปเป็นล้านแล้วกันเนี้ย
ใช่ต้องจัดแล้วแหละ
เออต้องจัดแล้วฮะต้องจัดแล้วครับและอย่างหนึ่งแล้ว รับรองเลยว่า แม่งเย็นน่ะ
ใช่ครับ
แม่งตื้นแน่นอนอ่ะ
ใช่
นะครับผมอ่าอันนี้ก็
จะเป็นรถสเต็ปรถบ้าน
มันจะวิ่งอยู่กี่ม้าเนี่ย
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสี่ร้อยต้นๆครับ
สี่ร้อยโอ้ยสี่ร้อยก็ขี่ดีแล้ว
ใช่ครับ
สี่ร้อยขี่ดีแล้วนี่ได้ได้ อาร์ เค Zero ไปด้วยนะจ้าบเลย
หนึบหนึบแน่นอน
อ่านี่ดึบแน่นอนจริงๆนี่สเต็ปรถบ้านๆเลยนะครับเนี่ย
มันบ้านเลยครับ
ใช้งานทุกวัน เก้าหมื่นกว่าบาท
ใช่ครับเก้าหมื่นกว่าบาท
แต่ก็ทำเรียบร้อยมาก
ครับ
ขี่ไปเถอะ อีกหลายปีดูอย่างรถบางบูเลยสี่ปีรถรถแข่งแท้ๆมันยังไม่เป็นไรเลย
ยาวๆใช่ ใช่ ใช่
เออแม่งโคตรหนึบอ่ะ
ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นรถพวกซ่อมบำรุงแล้วเนี่ยพวกนี้เกี่ยวปะ
อันนี้ก็เป็นรถรถของที่ร้านครับแบบใช้วิ่งส่งยางอะไรครับ
อ๋อนี่รถร้าน
ใช่ครับ
ซิ่งไหม
นิดหน่อยครับพี่
ไอ้นิดหน่อยนิดหน่อย
มีมีหน่อยเผื่อมีใครดัน
อ๋อเผื่อมีใครดันด้วย
ใช่ครับให้ลูกน้องวิ่ง
นี่เดี๋ยวเราพาไปดูในร้านกันหน่อยว่าเขามีอะไรกันบ้างนะฮะที่คอยบริการที่นี่สะอาดมาก
ครับ
แล้วอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเรียบร้อยยางดีสติเป็นตับ
ใช่ครับมีหมดเลย
ข้างบนเห็นไหมฮะ
แลนเซลครบ
แลนเซล มี เห็นไหม เออ ไหนว่าแลนเซลมองไม่เห็นว่ะ
นี่ครับข้างบนใช่ครับ
อ๋อโน่นโน่นแลนเซลอยู่ข้างบนโน่นแต่คนละลายกันนะ
ใช่ครับใช่
ตอนนี้เดี๋ยวบางบูจะสั่งสั่งตัวนี้มาขาย นี่ อาร์เค
ได้ครับได้เดี๋ยวต้องสั่งด่วนเลยครับ
นี่ตัวนี้ร่องแม่งโคตรลึกเลยอะ
ใช่ลึก
ลึกจริงๆอันเนี้ยรู้สึก
เบิร์น
ลึกลึกจริงนะลึกลึกกว่านี่ป่ะลึกกว่ารุ่น
ลึกกว่าพี่ลึกกว่า
ลึกกว่าเนาะ ลึกกว่า อาร์ เค
ใช่ลึกกว่าพี่ตัวนี้ลึกกว่า
เหรอนี่อาร์ เค Zero ร่อง คือแม่งใช้แล้วมันแบบรู้สึกว่าได้คุ้ม
ใช้คุ้มอ่ะ
เออคุ้มค่า
ประมาณ
นะครับนี่มาเดี๋ยวมาโอ้สะอาดมากสีเทาว้าว
นี่ครับของนี่
มีเลอาให้บริการนี่กันน้องๆดีขาดไม่ได้แล้วของดีจ้า
นี่ของดีครับของดีขาดไม่ได้เลย เติมตลอด
นี่ฮะแล้วดูถ้วยรางวัล อันนี้เชื่อได้ว่าเอามาไม่หมดหรอก
ใช่ครับไม่หมดอยู่ในห้องอีก
ไม่หมดใช่มีในห้องในห้องอีกนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะบางปูนะ
ได้ครับได้เลยครับตามสบายครับ
นี่ห้องล้อแม็ก โช้คสปริง
ใช่
นี่ฮะโช้คสปริง กรอง โอ้ยนั่นมันโช้คซิ่งนี่
ใช่ครับโช้คซิ่งก็มี
เป็นตัวแทนเหรอ
เป็นครับพี่
ของอะไรครับ
ก็มีของ Red Tag Robust แล้วก็เป็นพวก Silver
ไอ้นู่นไอ้นู่นสีเหลืองอะไร
Profender ก็
สีเหลืองอะ
ของ Emotech ครับพี่
อ๋ออันนี้ใส่รถอะไรครับ
อันนี้พวกรถเก๋งครับพี่
อ๋อรถเก๋ง
ใช่ ใช่ครับมีครบหมดเลยครับพี่รถเก๋งรถกระบะ
เออท่อรถเก๋งก็มี
มีครับอันนี้เป็นของ เจ ที ซี ครับ
เน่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 ท่อเน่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  อ่า
ใช่ครับ
เห็นป่ะ นู่นแล้วล้อแม็กก็มีเนี่ยต้องเข้าฝั่งนู้นป่ะ
ใช่ครับมี
เน่เน่ขอเน่เน่มาดูล้อแม็ก
ล้อแม็กตรงนี้ก็มี
อันนี้อ่าอันนี้ก็มีอันนี้ฝั่งรถเก๋ง
เต็ม ฝั่งนี้ก็มีใช่ครับฝั่งรถเก๋ง
นะครับนี่ก็
นี่เป็นเป็นฝั่งพวก เอส ยู วี รถกระบะทั่วไปรถเก๋งก็มี
อ่าคือคัดมาแล้วอ่ะ
ใช่ครับคัดมาให้อย่างดีเลยครับ
นี่ นี่อันนี้อะไรอ่ะ
ล้อนี้ของลูกค้าเขา turn ไว้ครับ
เอาเหรอเธอ
ใช่ครับ ใหม่กิ๊กเลยครับพี่
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เบิกเขาขายอยู่หกหมื่นครับพี่
อุ้ย สองสี่ห้าสี่ห้ายี่สิบ
ใช่ครับ
ห้ารูด้วย
ห้ารูครับห้ารูร้อยสิบสองห้ารูร้อยสิบสี่ใส่ได้ครับ
ห้ารูร้อยสิบสองนี่ใส่พวกรถยุโรปเลย
ใช่ครับพวกรถไฟฟ้าก็ใส่ได้ครับ
เฮ้ยขายเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้เป็นล้อใหม่เลยครับ
อุ้ยยางโตโยด้วยเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เขาเขาเขาปล่อยต่ออยู่หกหมื่นครับพี่
หกหมื่นเหรอโอ้แต่คุ้มไม่ได้ได้ยางใหม่กิฟเลยอ่ะ
ใช่ คุ้ม ใส่ได้
อุ้ย
ประมาณสามวันนะครับเมียเมียไม่ชอบ
สามวัน
ใช่
เฮ้ยสวยว่ะขอบยี่สิบด้วย
ใช่ อันนี้เป็นล้อเวกล้อเวกครับตัวใหม่ล่าสุด
เฮ้ยลายดีว่ะ เหรอไม่ล้นใส่พวกเอาผาดอะไรเงี้ย
ใช่ครับ แล้วก็มีจุ๊บลม
โปยางเดี๋ยวดิ
มี มีจุ๊บลมสเตสติเมทด้วยครับอันนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ วัดแรงดันลมครับ
อ๋อเซ็นเซอร์อยู่แล้ว
อยู่ในอยู่ในล้อครับ
เขาใส่รถอะไรมา
ใช่ครับ อันนี้ใส่เอาผาดครับ
อ่าเอาผาดตรงรุ่นเลยถ้าถ้าเอาผาดตรงรุ่น
ใช่ครับตรงรุ่นเลยใช่ครับยางโตโย
นะเอาผาดตรงรุ่น นี่ล้อเฮ้ยอันนี้ก็สวยลายเนี้ย
ล้อแม็ก ใช่ครับอันนี้ล้อ บี เอ็ม ครับ
เฮ้ยเนี่ยเหรอห้ารูอะไร
ใช่ห้ารูร้อยยี่สิบครับ
โอ้โหร้อยยี่สิบใส่ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนี้มันร้อยสิบสองหมดแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าร้อยยี่สิบต้องซีรีส์ห้า
ใช่ครับ
แล้วเนี่ย M Sport เนี่ย
ก็ห้ารูร้อยยี่สิบเหมือนกันครับ
อันนี้มันต้องซีรีส์ห้าหมดแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
รุ่นรุ่นที่ห้าร้อยยี่สิบนะ
ครับ
โอ้เสียดายนะน่ามีห้าร้อยห้าร้อยสิบสองมีไหม
ไม่มีเลยอันนี้
เออนี่ร้อยยุโรปนะเนี่ย
ล้ออันนี้อันนี้เป็นล้อมือสองครับ
ราคาชุดเท่าไหร่ร้อยบีเอ็มห้าร้อยยี่สิบ
ตัวนี้
สวยลายนี้
ประมาณหมื่นกว่าบาทพี่
จริงเหรอ
ใช่
เฮียเสียดายว่ะ อยากได้ว่ะ
รถพี่ เอ็กซ์ วัน นะ
ไม่ใช่เออ แซด โฟร์
อ๋อ แซดโฟร์
มีแซด โฟร์ แต่มันเป็นห้าร้อยสิบสองเอ็กวันขายไปแล้ว
อ๋ อ ขายไปแล้วอันนั้นมาขับ เอ็กซ์ วันอยู่
ขายไปนานแล้ว เออโอ้โหนี่ฮะในร้านครับแล้วก็มีบริการอะไรบ้างที่นี่
ก็มีล้อแม็กยางโช้คช่วงล่างขายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็
น้ำมันเครื่องมีหลากหลายแบรนด์เยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ครับหลากหลายแบรนด์ใช่ครับแต่
ไม่ใช่มีแต่เลไอเดียวนะ
ใช่ครับ
ลิควิดอะไรก็มีทุกอย่างมีหมดอ่ะ
ใช่ครับ ทำครบวงจรเลยครับ
เออเขามีเขามีทุกอย่าง
มาเข้ามาที่นี่มีตั้งศูนย์มีอะไรครบเลยครับ
แต่ขายดีก็เลอาแหละขายดี
ใช่ครับไงก็ฝากร้าน ร้านผมไปด้วยนะครับ
เออดีมานี่ก่อน
ครับ
แล้วถ้าเพื่อนๆทางบ้านสนใจฮะยางนี่ครับ อาร์ เค Zero ฮะ
ครับผม
ตัวนี้ใหม่ล่าสุดโคตรจะคุ้มค่าเลยอะตัวเนี้ยผมอะดูดูแค่ร่องเนี่ยเนี่ยดูร่องเนี่ย
ใช่ ใช่
เนี่ยประมาณเนี้ยโอ้โหร่องลึกลึกจริง
ประมาณแปดมิลนะ
เออโอ้โหจริงอันนี้อันนี้คุ้มค่าจริง
คุ้มจริง
เพราะว่าสำหรับรถ street อะแล้วสวย
ใช่ครับใช่ครับ
นะตอนที่สองหกห้าสี่สิบสิบแปดก็ไม่ล้นอยู่แล้ว
ไม่ล้นอยู่แล้วครับ
เพราะล้อเราก็หุบๆกันอยู่แล้วแต่เนี้ยล้อมันกว้างมันก็เลยดูแบบ
ใช่ครับ มิใช่ครับ
องศานี่ดึงดึงไงนะ
ใช่ครับมิติมันก็ไม่ยื่น
อ่ามันจะดึงดึงแต่เขามี เอ้ย อาร์ เค มีถึงไซส์อะไรอ่ะ มีสองแปดป่ะ
มิน่าจะเป็นสองเก้าครับ
สองเก้าอ่ะ
อ๋อสองหก
อ๋อรุ่นนี้มีสองหกเหรอ โหเสียดายว่ะ
อ๋อถ้าอยากได้สองเก้าก็เป็นตัวนี้เลยครับ
นี่สองเก้าก็ต้องเป็นนี่เลย
ศูนย์ศูนย์แปดเลยครับ
ศูนย์แปด
ใช่ตัวนี้เป็นสองเก้าห้าที่ผมใช้แข่ง
นี่กว้างบึ้ม นี่
ใช่ครับ
เห็นป่ะหุยนี่ burn จนแบบเหมือนยางแข่งเลยเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ไหมเนื้อยางของไอ้แลนเซล
ได้ครับตอนนี้ผมแข่งมาประมาณสองปีแล้วครับพี่
เหรอ
เหนียวมาก
เหนียวฮะ
เหนียวมากครับพี่
ไอ้นี่ก็น่านะ
ใช่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องลองมาลองทดสอบดูครับ
เออต้องลองหน่อยนะครับผม
ก่อนที่จะให้ลูกค้าทดสอบเดี๋ยวผมทดสอบให้ก่อนครับนี่
อ่าเดี๋ยวจัดได้ก่อน
ใช่ครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
นะครับ นี่แล้วก็ เดี๋ยวรอเปิดฤดูกาลเดี๋ยวมาระยองนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝากบอกอะไรบิ๊กไบค์เหมียวหน่อยไหม
เดี๋ยวต้อนรับให้ให้สวยๆเลยครับพี่
เดี๋ยว <laughs> มันหนำใจแน่คราวนี้นะเดี๋ยวฝากไว้ให้ด้วย
ใช่ครับฝากท่านผู้ชมมาติดตามด้วยนะครับ
ไม่ใช่หมดอ่ะนี่พวกคนอื่นเอาไปแดกยุ่งเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าถิ่นอยู่แล้วอ่านะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆทางบ้านสนใจนะฮะกับยางแลนเซลสองห้าสี่สิบแปด
ครับ
อาร์ เค Zero ตัวนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็อยากมาใช้บริการร้านบางบู
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะทำช่วงล่าง
ยินดีครับ ใช่ครับ
ล้อยาง
ถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ครับ
เครื่องยนต์
ทำครบเลยครับยกเกียร์คลัตช์ก็ติดต่อที่เบอร์
ติดต่อได้ยังไง
ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า สาม ครับหรือก็
อืม
Facebook Blue Auto Service พัทยาครับ
เนี่ยเรามีขึ้นให้อยู่แล้วนะนี่ติดต่อมาได้เลย
ใช่ครับผมยินดีครับ ได้ครับ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างตอนนี้
โปรโมชั่นตอนนี้ก็เป็นพวกก็จะมีน้ำมันเครื่องครับเลอาก็
อ่า
ถ่ายพร้อมกองบอสแท้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ
เจ็ดดู
เจ็ดลิตร
ไอ้เอ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีถ้างั้นอู่แถวบางละมุงก็ตายเลยดิวะไอ้มัน
อันนี้
เอ่อ
อันนี้ใช่ครับอันนี้เปิดตัวเปิดตัวแบบว่าให้อลังการนะครับพี่แล้วก็
ตายเกลือนนะเนี่ยทำเล่นไปมันมีอู่หนึ่ง อ่า พันเก้า
ใช่ครับ
พร้อม
พร้อม
กรอง
บอสแท้ครับ
บอสแท้ด้วย
ใช่ครับ
มาได้เลยนะครับน้ำมันเครื่องเรอานะครับพันเก้าเท่านั้น
ใช่ครับ
ถึงเมื่อไหร่ฮะ
ก็ หลังจากนี้ไปหนึ่งเดือนครับ
อ่าหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะ
แค่นี้ครับ ครับ
โอ้โหตายแล้ว J เจ เอ็ม Racing ก็ตายเนี่ยอย่างนี้ก็เจ๊งนี่ เจ เอ็ม อ่ะเจ๊งเจ๊งอยู่แล้วอย่างเงี้ย
แน่นอน
จริงก็มานี่กันหมดแล้วเจมอ่ะไม่ไม่นี่แล้วนะครับผมอ้าวฝากด้วยนะครับเพื่อนทางบ้านฮะแล้วก็มีโปรโมชั่นยางเลยไหมครับช่วงนี้
ครับ ยางก็
พวกดีสตีแลนเซลมีไหม
ก็มีครับพี่
เป็นไงฮะ
ก็ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่เบอร์แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ขนาดอะไร
อืม มีส่วนลดอะไรพิเศษไหมสำหรับดูไลฟ์นี้
ก็ผมลดให้หนึ่งพันบาทครับสำหรับไลน์นี้ครับ
จ้า เอาเว้ยอย่างเอาร้านใหญ่ด้วย
ใช่ ใช่ครับบอกมาเลยครับว่าดูไลฟ์มาแล้วก็แคปหน้าจอมาเลยครับ
แคปหน้าจอแล้วก็มาที่เนี่ยบอกเดี๋ยวผมดูไลฟ์มาลดให้
ใช่
หนึ่งพัน บาท
ได้ครับ
นะครับในโปรของล้อยางนะแล้วก็ส่วนโปรน้ำมันก็อย่างที่บอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็พันเก้าเอง
ครับ
ว้าวจริงๆเอ้ยแต่ฝากด้วยนะครับกับแลนเซลฮะลายใหม่มากนะครับตัวนี้
ครับ
อาร์ เค ศูนย์ ครับสุดยอดมากๆสองห้าหกสิบเอ้ยขอโทษสองห้าสี่สิบ
ครับ ใช่
สิบแปดแล้วก็ขอบคุณบางบูวันนี้ด้วย
ได้ครับ
ขอบพระคุณนะครับบางบู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้จับไงหนูจับจริง